อยากจะบอกว่ามาปรึกษาคุณหมอดีกว่าที่เราไปรักษาเองซื้อผลิตภัณฑ์เองใช้เองอะค่ะ คือมันเห็นผลจริงๆนะคะ คือลองมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัชชาธนาดียันตรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ พอดีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวอะค่ะ ถ้าจำได้ก็น่าจะเป็นตั้งแต่ม.ปลายอะค่ะ ก็สิวก็จะขึ้นแบบตรงหน้าผาก แล้วก็บริเวณแก้มอะค่ะ การเป็นสิวนะคะ ก็ทำให้รู้สึกแบบไม่อยากมองหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันแบบรู้สึกอายแบบ เขาถ้าเขามองแล้ว เอ้ย หน้าเราแบบมีเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ พยายามแบบหลบหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เคยไปหามาหลายที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่ามันก็ไม่ได้หาย แบบหายสนิทเลย แล้วก็พอลองมารักษาที่นี่ใช่ไหมคะ ผลที่ได้คือดีมากคนรอบข้างเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าทักว่าหน้าเนียนขึ้น ผิวเนียนขึ้น หน้าคือก็ไม่ทิ้งรอยไว้ให้อะค่ะ ก็คือประทับใจมากค่ะ ถ้าเห็นรูปก่อนหน้านี้นะคะ คือหน้าก็จะเป็นสิวแบบเยอะมากเลยค่ะ คือถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบว้าวมากเลย คือไม่คิดว่าที่นี่จะทำได้ขนาดนี้ค่ะ เกินความคาดหวังมากเลยค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณคุณหมอแล้วก็พี่ๆพนักงานทุกคนที่ดูแลหนูมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ จนถึงปัจจุบันเลย ขอบคุณมากค่ะ ก็อยากจะเชิญทุกคนค่ะมาลองปรึกษาหมอดูที่นี่คือดีมากจริงๆค่ะ อย่างที่หนูเคยทำนะคะ คือจากที่แบบว่าหน้าเป็นสิวเยอะๆค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหายแล้ว แต่จะบอกว่ามาปรึกษาคุณหมอดีกว่าที่เราไปรักษาเอง ซื้อผลิตภัณฑ์เองใช้เองอะค่ะ คือมันเห็นผลจริงๆนะคะ คือลองมาแล้วค่ะ